สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่คู่ ดี อี กันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Time Frame Day คู่ ดี อี ของเรานะคะ demand ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขายังคงมาดัวเดียบริเวณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ราคาเนี่ยสามารถทะลุขึ้นไปได้แล้วเป็น imbalance สวยงามเลยล่ะค่ะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านล่างนี้นั่นเอง หน้า trade buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ย strong trend มากๆเลยค่ะสำหรับ Time Frame เอช สี่ นะคะ เราก็จะเห็นว่า ปัจจุบันนะ ราคาทำ demand ไว้ตรงนี้นะคะ หนึ่งจุด ซึ่งเป็น demand ที่ซ้อนกันอยู่ใน Time Frame Day นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีให้น้องนิดนึงนะ แล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ก็จะมีจุดนี้นั่นเอง อ่าอีกหนึ่งจุด จุดข้างล่างนี้สวยเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอะมีแนว throwback ให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ อยากให้ดูว่าณบริเวณด้านบนนะคะ ที่ราคาเนี่ยเขาไปติดอยู่ปัจจุบันอยู่แถวแถวราคา หนึ่งเจ็ดหกสามศูนย์ เนาะ อ่าที่เป็นแนวต้านปัจจุบันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวขอเผื่อไปอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็น หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ราคานะคะสามารถมีโอกาสขึ้นไปถึงจุดนี้ได้ ทีนี้นะคะเดี๋ยวลองลงไปต่อใน Time Frame เอช หนึ่ง นะคะสำหรับ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะจะเห็นว่าเขาอะมี demand เล็กๆบริเวณตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งเซตนะคะ ซึ่ง demand ตรงเนี้ยก็ มองว่าเป็น demand ที่มีแนว throwback ด้วย นี่บริเวณแถวๆนี้นั่นเองนะคะ แถวๆราคา หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ละกัน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ แถวๆนี้นะคะ หนึ่งจุด แล้วก็จุดที่สวยจริงๆเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้วย demand เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็น strong trend ที่แข็งแรงเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคากลับมาค่ะ เราสามารถเช็คฮิตแล้วเข้าเทรด buy ได้ ส่วนใครนะที่เป็นสาย confirm นะคะ อย่างเช่นฝนนั่นเองเนาะ เราอาจจะใช้ ตัว Classic Di ก็ได้นะคะ หรือว่าตัว คิว เอ็ม ก็ได้ ที่ใช้ในการ confirm แต่ละจุดเนาะ นี่ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปต่อ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวาดภาพใหญ่ๆแล้วกันนะคะ ว่าราคานะคะมีโอกาสที่จะเด้งตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลงมาต่อด้านล่างเนาะ แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปเป็น strong trend แบบเดิมแบบนี้นะคะ อ่า ขออนุญาตแบบว่าวาดรูปไว้สองแบบเนาะ อ่า ประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คู่ ยู เอส ร้อยค่ะ สำหรับคู่ ยู เอส ร้อยเนี่ย Time Frame Day นะคะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาทำ high ชนะ high ก่อนหน้าไปนะคะ ตรงนี้ อ่า มีจุดหนึ่งจุดแถวแถวบริเวณนี้เนาะ ทีนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาก็เป็น demand ที่สำคัญ แล้วก็ยังเป็น demand เนี่ยที่รับราคาไว้ได้นะคะ แล้วก็ผลักราคาขึ้นไปณจุดด้านบนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี demand อีกหนึ่งจุดที่เขาทำผลงานเนาะ สำหรับใครที่เป็นสาย คิว เอ็ม นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขามี คิว เอ็ม อยู่ด้วยนะ ซ้อนๆกันอยู่นะคะ ใน Time Frame Day เลย แต่เพื่อนๆสังเกตไหมว่า Time Frame Day อะกรอบอะค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอะจะหาวิธี confirm อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันเนาะใน Time Frame เล็กๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แนวต้านตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาลงมาติดเนาะ อ่า มาติดที่ตรงนี้แล้วยังไม่สามารถทะลุผ่านไปได้นะคะ ครั้งที่หนึ่งย่อลงมาครั้งที่สองนะคะ ก็มีแนวที่จะย่อลงมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอ confirm จุดนี้ดีๆนะคะ ถ้าใครเป็นสาย scalping สามารถเข้า sell ได้ที่บริเวณจุดนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่ เอช สี่ นะคะ ที่ เอช สี่ จะเห็นว่าณจุดจุดนี้นะคะ ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแนว sideway นะ ยังไม่ได้ปรับตัวเป็นขาลงแต่อย่างใดนะคะ เราจะเห็นว่าราคาที่เขาติดอยู่เขาติด demand นี้อยู่นะคะ เป็น demand ที่ทำผลงานใน Time Frame เอช สี่ นั่นเองนะจุดนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านล่างบริเวณนี้เลย ดังนั้นนะคะ การที่ราคาเขามาติดจุดเนี้ย demand อ่ะไม่แข็งแรงแล้วนะ เพราะว่ามีการใช้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ถ้ากลับลงมาครั้งที่สี่เนี่ยจะไม่แข็งแรงแล้ว จุดที่หลงเหลืออยู่เนี่ยจะเป็นแนวรับแล้วนะคะ แถวแถวบริเวณ หนึ่งเจ็ดเก้าสองศูนย์ อ่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าราคากลับมาอีกทีนึงเนี่ย จะเป็นแนวรับแล้วนะคะ ซึ่งแนวรับของเขาเนี่ยในอดีตเนี่ยจะไม่มีเลยนะ มีแค่เฉพาะบริเวณนี้ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่ราคาเนี่ยจะลงมานะคะ แล้วไม่ได้เด้งต่อ แล้วอาจจะทะลุมาถึงโซนด้านล่างแล้วปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะใน เอช หนึ่ง ว่ามีโซนอะไรเพิ่มเติมให้เราอีกไหมนะคะ ณ จุดนี้นะคะ โซนที่เขายังคงหลงเหลืออยู่เนี่ย ก็จะมีตรงนี้ หนึ่งจุดนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเนาะ มี demand ตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยมองว่าราคานะคะที่เป็น supply เนี่ยจะจะมี supply ของ เอช หนึ่ง บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วดูท่าเนี่ยเขาเหมือนทำเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมปากปิดเข้ามาเนาะ จะมีตรงเนี้ยที่ทะลุมานิดนึง แต่ก็ไม่ทะลุจนแบบกลับตัวลงนะคะ การทะลุของเขาอ่ะก็คือเหมือน เรียกว่าอะไร ทะลุสามเหลี่ยมปากปิดของเราที่ อ่า เราเคยนี่ตีกันไว้แบบนี้ อ่า ตรงจุดนี้นะคะ ตอนแรกฝนมองเป็น อ่า สามเหลี่ยมปากปิดเนาะ ที่เขาทำราคาเนี่ยเหมือนฉลับทะลุมาได้นิดเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีวี่แววที่จะกลับตัวลงมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็รอพิจารณาได้ ตามเซตนี้อีกหนึ่งเซต นี่มี supply บริเวณนี้ด้วยนะคะ ถ้าสาย confirm ขึ้นไปเนี่ยแล้วมี คิว เอ็ม ก็สามารถเล่นได้นะคะ เนื่องจากเราอะยังไม่รู้เนาะว่าน้องเนี่ยจะเลือกไปทาง buy หรือทาง sell นะคะ การเล่นที่ปลอดภัยที่สุดในบริเวณจุดสองจุดนี้อยากให้รอ คิว เอ็ม confirm จะสวยงามมากกว่าเนาะ อ่า จะสวยงามมากกว่าแบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าราคาลงมาด้านล่างที่โซนนี้ เราก็สามารถใช้ คิว เอ็ม ในการเทรด buy ขึ้นไปได้นั่นเองนะคะ อ่า ภาพใหญ่ๆมองประมาณนี้ค่ะ สำหรับแผนวันนี้ยังไงก็ขอให้พี่ๆนะคะ ระมัดระวังในการเทรดเนาะ ถ้าเราไม่มี pattern เราก็ยังไม่ต้องเทรดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเทรดจริงๆ ขอให้ใช้ คิว เอ็ม ในการ confirm แผนเทรด ขอให้วันนี้ทุกคนสนุกกับการเทรดค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดกราฟทองคำเท่ากับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาพบกันได้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะ เทรดสด สาม วันเต็มๆ พร้อมเรียนเทคนิคเทรดทองนะคะ คุณจะมีอาวุธในการเทรดทอง ติดเครื่องมือเทคนิคในการเทรดทอง ถ้าหากว่าคุณเองวันนี้นะคะ ตัดสินใจสำเร็จเป็นคนที่สำเร็จด้วยเทคนิคเทรดทองนะคะ มาพบกันค่ะ สาม วัน สาม คืนนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตค่ะ